หนูดีใจนะแม่นะ วันนี้หนูดีใจมาก ฝันของหนูเป็นจริง หนูไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่หนูตั้งใจละ ตั้งใจที่จะทำให้มันสำเร็จ
โอ้ยลูกสำเร็จเถอะ
ความสำเร็จของหนูก็อยู่ตรงนี้ไงแม่ คือตามหาแม่เนี่ย ยิ่งรู้ว่าแม่มีชีวิตอยู่ หนูยิ่ง ต้องตามหาให้เจอ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะปมของหนู
หนูก็แม่เหมือนกันเลย
มันจะได้ มันจะได้คลี่คลายออกสักที
แม่ก็นึกในใจเหมือนกันว่าสักวันหนึ่งแม่ต้องเจอแอนไม่ไม่เจอแอนก็เจอไอ้แป๋ว จะเจอแอนจนได้ แม่อยากเห็นหน้าลูกจังเลยแต่ก็ไม่เห็น แต่เห็นเพิ่งจะเห็นตอนเล็กๆนะจำได้อยู่
แม่ หนูเหมือนแม่แหละ ตาหนูก็เหมือนแม่แหละ หนูดีใจอะแม่
นี่ ดี
หนูดีใจ
ที่แม่ไม่ตายก่อน แม่ใกล้แล้วนะเว้ย
ก็นี่ไง หนูไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ มันจะมีไม่มี แต่หนูต้องรีบทำ หนูต้องรีบทำให้ได้เจอแม่ไง
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาน ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้